กลับมาติดตามข่าวเด่นประเด็นใต้ในช่วงท้ายกันต่อนะคะมาดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอธิบดีกรมอุทยานค่ะก็คาดว่าเหตุเหตุระเบิดนะคะที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาสมาจากกลุ่มก่อความไม่สงบปัดสาเหตุขัดแย้งในองค์กรและก็ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เปิดเผยความคืบหน้ากรณีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาจังหวัดนราธิวาสพร้อมวางระเบิดอาคารสำนักงานวางเพลิงเผาบ้านพักว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาบางส่วนเข้าไปในพื้นที่ได้แล้วจากการสำรวจพบอาวุธปืนลูกซองของทางราชการหายไปสิบกระบอกส่วนปืนขนาดจุดสามแปดที่แจ้งหายไปแล้วนั้นขณะนี้เจอแล้วด้านเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี อยู่ระหว่างการตรวจค้นเพิ่มเติมว่ายังมีระเบิดอีกหรือไม่คาดว่าจะสามารถเคลียร์พื้นที่โดยรวมได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ต้องให้เจ้าหน้าที่ทหารยืนยันความปลอดภัยอีกครั้งเจ้าหน้าที่จึงจะเข้าไปสำรวจความเสียหายโดยในส่วนของสำนักงานมีความเสียหายหนักนะคะเพราะเป็นการวางระเบิดเพื่อขโมยปืนไปด้วยส่วนบ้านพักที่ถูกวางเพลิงต้องเข้าไปดูว่าซ่อมแซมได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุตามที่พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสให้สัมภาษณ์ไว้เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ก็คือกลุ่มของนายซุดมันกูบารูและนายมันโซภูเตะซึ่งมีกองกำลังประมาณ ยี่สิบ คนนะครับคาดว่าน่าจะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านแล้วเพราะจุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากชายแดนประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นพร้อมปฏิเสธประเด็นความขัดแย้งภายในองค์กรเพราะการก่อเหตุมีลักษณะของมืออาชีพครับส่วนความขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่อุทยานกับชาวบ้านในพื้นที่ก็เป็นไปไม่ได้เลยเพราะที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมร่วมกันมาโดยตลอดทางนี้ได้กำชับถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และเข้ามาดูแลเรื่องของสวัสดิการและให้กำลังใจด้วยครับ